โอเค สวัสดีครับ มาวันนี้เราจะมารีวิว LCD Remote อันนี้คือรุ่นใหม่นะครับ อ่า อ่าอันดับแรกถ้าเราเปิดขึ้นมา อันนี้เราก็ได้เป็นสไลด์ได้นะ อันนี้คือตัวโลโก้ ก็เลื่อนได้ ก็จะมีหน้าพื้นหลังหน้าตั้งค่า เราเรียกว่าตัวหน้าจอ lock screen นะครับ เอาเอาเราเราใช้คำง่ายๆว่า อันนี้คือโลโก้แล้วกันนะ เราจะเห็นว่ามันจะมันจะเป็นตัวเดียวกันกับกับจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาอีกหน้าหนึ่งเราจะเห็นอันนี้คือเราเรียกว่า background ภาพพื้นหลังแล้วกันนะ ซึ่งรุ่นใหม่มันเราจะรองรับการเราสามารถเปลี่ยนโลโก้ ตรงนี้ให้เป็นภาพส่วนตัวโลโก้ส่วนตัวของเราได้ เราเอารูปรถรูป โลโก้ บริษัทหรือโลโก้ส่วนตัวของเรามาใส่ก็ได้นะ รวมไปถึงเหมือนกันครับตัว background ภาพตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเป็นสไตล์ของเราได้ ซึ่งจริงๆในตัว รีโมทเขาก็ให้มาอยู่แล้วนะอ่ะ เดี๋ยววิธีเปลี่ยนอ่า งั้นขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนแล้วกันนะเพื่อ จะได้ง่ายๆครับผม อ่า วิธีการก็คืออันดับแรกก็เข้ามาที่ระบบ อ่าล็อกหน้าจอเราจะเห็นว่าเขาก็ให้ โลโก้มาเยอะมาก อ่าอันโลโก้ตัวนี้ผมทำผมใส่โลโก้อ่าปุ่ม Honda มางั้นเราลองเลือกเป็น Honda ก็ได้ครับ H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 onda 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 อ่าเห็นไหม ก็เป็นโลโก้ Honda แล้ว อ่า ภาพพื้นหลังยังเป็นตัวเดิมอยู่ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็เข้ามาที่ ตัวนี้นะ หน้าจอหลักครับมันจะมีมันจะมีให้มาปกติอยู่สี่อันเราลองภาพที่สี่แล้วกัน โอเคอ่าภาพที่สี่ก็เป็นรถ รูปรถสีดำ อ่าอันนี้คือแบบธรรมดาครับของเหมือนกับรุ่นเก่าๆทั่วไป ถ้าเราอยากจะใส่โลโก้ของเราอะไรที่เราต้องมีบ้างหนึ่ง Remote LCD เรามีอยู่แล้วนะครับสองเราต้องใช้คอมนะเพราะเราต้องใช้โปรแกรมอ่า อ่า Photoshop สายที่จำเป็นก็คือสายที่เป็นสาย Data นะครับไม่ใช่ไม่ไม่ใช่สายที่เอาไว้ชาร์จอย่างเดียวนะถ้าชาร์จอย่างเดียวจะใช้ไม่ได้ต้องเป็นสายที่มันเป็น Data ด้วยแล้วก็รูปภาพอ่า เราเราเราก็เตรียมรูปรูปที่เราอยากได้อ่าครับรูปสวยๆไว้ก็ได้อ่าอย่างเช่นนี้ ผมก็จะมีรูปตัวเองอ่าเพื่อที่จะใส่เข้ามาก็ได้นะรูปรถอ่า ท้ายรถอันนี้ภาพ background อ่าเอาเอาตัวอย่างมาสักสี่รูปแล้วกันเดี๋ยว อ่ะอันดับแรกนะครับให้สร้างไฟล์ขึ้นมา new โอเค อันนี้สเกลให้เอา หนึ่งร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ สำหรับตัวหน้าโลโก้ แล้วก็โอเคไป ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมา เอาเต็มเต็มจอแล้วกัน นี้นะ แล้วทีนี้เราก็เอารูปที่เราจะใช้สมมุติเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน หัวรูปนี้นะ ดึงเข้ามาเลย โอเค แล้วก็ ดึงดึงยืดยืดขยายหน่อยมันเต็มเต็มนะ ใครเก่ง Photoshop ก็อันนั้นไปผมก็แค่เบสิกนะ ประมาณนี้ โอเค ได้แล้วเราก็เซฟเป็น JPEG ไฟล์นะครับ Save as ก็ได้ตรงนี้ให้ให้ เอาไม่ใช่ JPEG ผมพูดผิดให้เป็น GIF นะ GIF แล้วสำคัญชื่อต้องเขียนว่า C A R I L E โอเค ต้องเป็นตัวนี้นะ แล้วก็เซฟไป ทำอะไรอ่าทำอะไรก็โอเคไปเลย ครับ แค่นี้เสร็จแล้ว สเกลของเราจะเป็น สองสี่ศูนย์ คูณ สามสองศูนย์ ฟุบ โอเค เต็มเต็มหน่อย คือตัวนี้นะ เหมือนกันครับ เราจะเอารูปไหนเราก็เลือกเอารูปนี้ก็ดึงมันลงมา โอเคก็ ขยงขยายใส่เข้าไป ประมาณนี้ ถ้าได้ก็โอเค เสร็จแล้วก็ เหมือนกันครับ save as ออกมาเป็น GIF โอเค อันนี้เอาเป็น C A R B G อ่ะก็คือ car background save ฟุบ โอเคไป โอเคไป เนี่ยเสร็จแล้วมาแล้วอ่ะ ครับเนี่ยสองไฟล์นี้นะที่เราจะใช้ต่อ อันนี้คือหลังจากที่เราได้ไฟล์มาทั้งสองตัวแล้วนะครับผมเนี่ยอ่ะ ก็จะมีไฟล์อันนี้คือไฟล์ที่เป็นหน้า lock screen นะครับ ก็คืออ่าเราเรียกว่าไฟล์โลโก้แล้วกัน ตัวนี้ก็คือเป็น background นะครับอ่าชื่อชื่อต้องตั้งชื่อตามนี้เลยนะครับอ่า Car Idle กับ Car บี จี นะ อ่าโอเค อันดับต่อมาก่อนจะเสียบคือเราต้องกด ยู เอส บี จะเสียบช่องนี้นะครับอ่าให้กดปิดเครื่องก่อนนะครับ เครื่องต้องอยู่ในสถานะ โอเค ก็กดแช่ค้างอ่ะปิดเครื่องแล้วทีนี้เราก็เอาสาย ยู เอส บี ที่เตรียมมาใช้นะครับอ่ะ อันนี้ เดี๋ยวผม test ให้ดูสายนี้ใช้ไม่ได้ คือมันเป็นสายชาร์จที่เขาแถมมานะ มันชาร์จได้อย่างเดียวอะ ถ้าบางคนไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เราก็เสียบ แล้วเราก็เสียบที่คอมเราจุ๊บเข้าไป ดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันมันจะขึ้นเหมือนเราชาร์จชาร์จ ชาร์จไฟอย่างเดียวอ่ะแต่แต่ที่คอมจะไม่เจออุปกรณ์เรานะครับ แสดงว่าสายนี้ใช้งานไม่ได้ เปลี่ยน โอเค เปลี่ยนออกนะ โอเค ไม่ได้ เก็บไป โอเค มาดูสายนี้กัน สายนี้ มันจะมีสัญลักษณ์ นี่ โอเค มีแบบนี้นะ เราก็เสียบ ปุ๊บเข้าไป โอเค เสียบที่ Data ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นไฟล์ Data คอมเราก็จะเจอ อ่ะ อันนี้คือ คือ LCD นะ เราก็ก๊อปสองไฟล์นี้ครับ ลงมา อ่ะ ก็คือ ไฟล์ที่เราเตรียมไว้ครับ ก๊อปลงมาใน LCD แค่นี้ เสร็จแล้ว ปิด อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อย อ่ะ อ่ะ ถอดออกได้แล้ว ทีนี้เรามาดูกัน อ่ะ เราก็กดเปิดเครื่องขึ้นมาก่อน อ่ะ ก็กดปุ่ม อ่ะ โอเค อันนี้เสร็จแล้ว ปิดไป จะได้ไม่เกะกะ สวยงาม อ่ะ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้เราเข้าไปเลือก ตอนนี้มันเป็นยังเป็น Honda อยู่ เราก็เข้ามาที่ตั้งค่า เอาตัวไหนก่อน เอาเข้าไปที่ระบบนะ เอาหน้าจอล็อก อ่ะ มันก็จะมีโลโก้ทั่วไปใช่ไหม Ford Honda Toyota อะไรมีหมด ให้เราเลื่อนลงไปจนถึง อ่า มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยว อ๋อ โอเค มันจะอยู่อันแรกนะครับ แล้วก็เลือก แล้วก็เลือกเป็นค่าเริ่ม เห็นไหม มันจะถามว่าโปรดใช้ไฟล์ที่เราเตรียมไว้ เป็นชื่อก็ต้องตรงตามนี้ แล้วก็เป็น เป็นไฟล์ จิป กิฟนะครับ จี ไอ เอฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ พิกเซล ถ้าเรามีเราก็ใช่ อ่ะ นี่ไง มาแล้ว โอเค อันนี้ อันนี้ผมเป็นตัวอย่างนะ จริงๆ ถ้า ถ้าใครอยากทำเนียนๆ เราก็เปลี่ยน background ให้มันเป็นสีสันหน่อยก็ได้ เห็นไหม อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นโลโก้ที่เราเลือกแล้วเหมือนกัน อ่ะ เลื่อนมา background background เรายังไม่ได้เลือกเลยเป็นรถสีดำอยู่ อ่ะ background ก็มาตั้งค่า แล้วก็ไปที่ระบบเลื่อนลงไปตรงหน้าจอหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือ default ที่มันมี มีมาไปให้เราเลือก เราก็เลือกกำหนดเอง เขาก็จะถามว่าจะใช้ไฟล์ตัวนี้ใช่ไหม เราโอเค เราก็กดใช้ไป เสร็จแล้วนะ แน่ มาแล้ว อันนี้คือไฟล์โลโก้ของเรา นะ ฟึบ นี้ อันนี้ก็จะได้เป็น พักหน้าจอ พื้นหลังพื้นหลังภาพพื้นหลัง แล้วก็เอารูปครอบครัวรูปรถสวยๆรูป ที่เราชอบรูปแก๊งรูปอะไรมาใส่ก็ได้ครับ โลโก้ก็ตามนี้เลือกได้ เหมือนกัน เราเราทำเสร็จแล้วเผื่อเราอยากเปลี่ยนเป็นโลโก้อื่นก็ก็ได้เหมือนเดิมครับ เผื่อวันนี้เอาเราอยากขับ วันนี้จะขับอะไรดีขับ ขับเบนซ์ก็เป็นเบนซ์ โอเค บางวัน วันนี้อยากขับ บี เอ็ม เราก็เป็น บี เอ็ม วันนี้อยากขับ อะไรดี เยอะเยอะมีเยอะมากเฟอร์รารี่แล้วกันโอเคก็ประมาณนี้ครับ นะก็ ลองไปเล่นกันดูอยากได้ไฟล์อยากได้รูปตัวเองรูปอะไรก็ โอเคเลือกได้เลยก็จะตามนี้นะวิธีการทำประมาณนี้ครับผม ส่วนถ้าใครไม่สะดวกหรือ อ่าไม่มีคอมไม่มีอะไรก็เข้ามาที่ร้านก็ได้ครับเดี๋ยวเราทำให้ฟรีโอเคขอบคุณมากสวัสดีครับ